สวัสดีค่ะ พบเจอกับส้มจี๊ดอีกแล้วนะคะ วันนี้ส้มจี๊ดมีรถหล่อๆเท่ๆมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ คือรถรุ่นขายดี Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจราคาตัวรถไม่รวมแต่งอยู่ที่ 1,585,000 บาทค่ะ คันนี้แต่งได้หล่อมากๆเลยนะคะ เรา wrap สีค่ะ เป็นสีแดงเชอร์รี่นะคะ เป็นสีแดงแบบเงาๆ แล้วก็ wrap หลังคาดำครึ่งคัน แต่งกระจังสเกิร์ตล้อแม็กยางครบเซ็ตเลยนะคะ เพิ่มเติมคือบันไดไฟฟ้าด้วย ตัวรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ เทอร์โบเดี่ยวเกียร์ออโต้ 6 สปีด แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร คันนี้เสริมหล่ออะไรกันบ้างตามส้มจี๊ดมาชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยว รีวิวให้ดูกันทีละจุดเจาะกันเลยทีเดียว มาเริ่มที่ด้านหน้าตัวรถก่อนเลยนะคะ คันนี้เพิ่มเติมคือตัวกระจังนะคะ ใส่กระจังหน้า Victor Version นะคะ V2 นะคะ ก็จะเป็นตัว W แบบนี้ แล้วก็เป็นม้านะคะ สีทอง ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้ม้าสีอะไร หรือว่าไม่ชอบม้าก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่ก็จะดูแบบนี้เลย หล่อๆเท่ๆนะคะ เป็นเหมือนเจ้ามัสแตงนั่นเองนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าทรง C-cam ส่องสว่างชัดเจน แต่ว่าคันนี้ลูกค้ามี wrap โคมไฟหน้าด้วยเพิ่มเติม ใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงาค่ะ สเกิร์ตด้านล่างใส่งานเป็นงานของ Victor ค่ะ ทำตัดข้างล่างเป็นสีดำเงานะคะ ไฟตัดหมอกมาครบเซ็นเซอร์เรดาร์มาครบกล้องนะคะ 360 องศา ระบบช่วยขับช่วยเบรกมาครบเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ มีเบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster ช่วยทำงานให้คุณอัตโนมัติเลยนะคะ คิ้วล้อด้านข้างค่ะ เพิ่มเติมเข้ามาขนาด 4 นิ้วเป็นทรงหยักค่ะ สีดำเงาสามารถสั่งทำสีตามชอบได้เลยนะคะ คันนี้ใส่ล้อแม็กของ Oasis นะคะ ขนาด 20 นิ้วค่ะ เป็นก้านสีดำนะคะ แล้วก็ยาง Toyo Open Country AT All Terrain ค่ะ เป็น AT3 สเปคยาง 275 55 R20 นะคะ ยางตัวนี้ดีค่ะ วิ่งดีวิ่งเงียบนะคะ ออฟโรดก็ได้นะคะ ขับถนนดำก็ได้เช่นกัน ตัวด้านข้างตัวรถค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ กระจกดำมือจับราวหลังคาดำหมดนะ รวมทั้งตัวคิ้วขอบกระจกด้วยจะมาจากโรงงานเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ คันนี้อย่างที่บอกค่ะเรา wrap สีทั้งคันนะ เป็นสีแดงเชอรี่ wrap หลังคาดำครึ่งคันนะคะ พี่ๆสามารถสั่งได้จะเอาสีดำเงาหรือสีดำด้านนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของคันนี้เลยที่ไม่พูดก็ไม่ได้เลยนะคะทำให้เราสามารถขึ้นลงรถได้ง่ายและสะดวกนะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ มีบันไดไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เวลาเราปิดประตูนะคะ ก็จะพับให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในของตัวรถกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรที่ทำให้เราขายดีนะคะ มาดูด้านในกันเลยจ้ะด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็บุหนังมาเรียบร้อยนะคะกุญแจนะคะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็ไฟหน้าออโต้อัตโนมัตินะคะ push start เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าพร้อม multifunction ค่ะ นี่มี cruise control นะคะจำกัดความเร็วนะคะ รักษารถให้อยู่ในช่องทางและจอกลางค่ะ ขนาด 12.4 นิ้วนะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะคะ แล้วก็เช็คระยะนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ เรานัดหมายนะคะ ผ่านมือถือได้เลยค่ะ แท่นชาร์จไฟไร้สายนะคะ วางโทรศัพท์ชาร์จไฟได้เลยนะคะ แอร์แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา คันเกียร์เป็นคันเกียร์สูงเป็นเกียร์ออโต้แต่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์เองได้นะคะ มาพร้อมกับเบรกออโต้โฮนะคะ เบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะ ตัวรถเดิมๆเขาเป็นสีดำนะคะ ใส่เบ้ารองมือจับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนให้ครบเลย มาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างค่ะ หล่อและเท่มากๆเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถค่ะไฟท้าย signature wrap ฟิล์มไฟท้ายนะคะ ใส่ครอบไฟท้ายและคาดท้ายเอเวอเรสต์ค่ะ เวลาเบรกจะเป็นไฟสีแดง ถ้าเวลาถอยจะเป็นไฟสีขาวค่ะ เรา wrap สปอยเลอร์ด้วยนะ ยาวมาถึงข้างหลังเลย และส่วนด้านหลังของตัวรถค่ะ เพิ่มเติมคือติดตั้งสเกิร์ตด้านท้ายเป็นงานของ Victor ค่ะ ปลายท่อก็เป็นปลายท่อ Infinity นะคะ เงินไหลมาเทมานะคะ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ ช่วงล่างเขาก็ดีมากๆนะคะ เป็นวัดลิง coil spring ค่ะ balance ตัวรถได้ดียึดเกาะถนนเข้าโค้งดีฐานล้อกว้างห้องโดยสารใหญ่ อยากได้รถแต่งหล่อๆ เท่ๆ สมรรถนะดีๆ ต้อง Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจคุ้มค่าคุ้มราคามาก สนใจออกรถกับส้มจี๊ดโทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศจ้าวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ